สบายดีวันนี้พามาสำรวจ คลองชลประทานที่ธาตุพนมนะครับ ก็ อยากบอกว่าคลองนี้มี ข้อดีมากๆสำหรับที่นี่นะครับ ก็จะทำให้เราทำนา ได้ตลอดทั้งปีนะครับ บางคนอาจจะมองว่าการสร้างคลองชลประทานอาจจะทำให้ ลงทุนสูงมากนะครับ ซึ่งที่จริงทางภาครัฐควรที่จะทำเหตุผลก็คือว่า สมมตินะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ก็คือนา ที่สูบน้ำเข้ามา ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวา <coughs> ฝั่งซ้ายจะเป็นคลองนะฮะ ขอถ่ายแบบเรียลไทม์เลยนะครับผม คือบางทีมองว่าโอ้ลงทุนเป็นร้อยล้าน เพื่อที่จะทำคลอง เดี๋ยวให้ดู แล้วจะคุ้มทุนไหมนะครับสำหรับการลงทุนของภาครัฐนะครับ ผม ลองมองว่านะครับหนึ่งครอบครัวหรือว่า รวมแล้วเป็น100ครอบครัวหลายร้อยครอบครัวที่อยู่ข้างๆ สองฝั่งของคลองชลประทานนะครับผม และ ต้องทำมาหากิน แล้วก็ได้อยู่ที่บ้านเกิดไปตลอดชีวิตเลยนะครับ กว่าที่ จะผ่านไปหลายสิบปีนะครับ ก็ สร้างมูลค่าทางการหาเงินนะพูดง่ายๆนะครับ ก็ครอบครัวละ1 ล้านบาทสมมุตินะ ถ้ามี300ครอบครัวหรือ100ครอบครัวก็หลายร้อยล้านบาทนะครับ ซึ่งมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ซึ่งก็อยากจะให้ ประเทศของเราซึ่งมีงบประมาณแผ่นดินมากมายเนี่ย คิดว่าในระยะยาวแล้วมันคุ้มค่านะครับสำหรับการที่จะ ทำคลองชลประทานเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ชีวิต แล้วก็เพิ่มมูลค่าจากที่จะหาเงินได้ เดือนละ เท่านี้ก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็น 2-3 เท่าในการหาเงิน และก็ปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตนะครับ เช่น มีข้าวกินมีที่อยู่อาศัยในบ้านเกิดตัวเอง ไม่ต้องไปทำงานญี่ปุ่นเกาหลีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะครับ แต่ว่าระบบเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ เขาเซตมา แล้วก็มีพื้นฐาน อย่างนั้นนะฮะ มีการสร้างงานมีสร้างเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเรา จะไปแข่งสร้างเทคโนโลยีกับเขาก็อาจจะไม่ทันการ เราก็สร้าง การท่องเที่ยวหรือเกษตรกรรม หรือพืชพื้นถิ่นนะครับ แล้วก็แปรรูปนะฮะ อย่างเช่นทางธาตุพนมนี้ก็จะมีปลูกข้าวแล้วก็ยังมีเนี่ยปลูกฟักทองนะครับผมแล้วก็มี การท่องเที่ยวไหว้พระธาตุพนมก็จะมีร้านอาหาร ซึ่งจะทำให้คนที่ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ริมโขงครับ สามารถ ที่จะ เอาไปประยุกต์หรือแปรรูปเป็นอาหารได้นะครับผม อันนี้ก็ ฝากไปด้วยนะครับผมพอดีมาเจอเราก็พูดช่วงนี้ก็มีการเมืองเนาะดังนั้น เราก็เป็นการเมืองแบบสร้างสรรค์ดังนั้นเราก็ต้อง แจ้งนิดนึงว่าอาจจะพูดเรื่องการเมืองเยอะหน่อยนะครับผมเพราะมันมีผลกับชีวิตเรานะครับ เราก็ควรจะเลือก กาบัตร2ใบเลือกพรรคที่ มีนโยบายดีๆ แล้วก็มี เหมือนความ มั่นคงในนโยบายด้วยนะครับ ไม่แปรเปลี่ยนง่าย2ก็คือสสเขตนะครับ ก็ กาคนที่ทำงานให้เรานะฮะบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสอยู่ในพรรคการเมืองที่เราชอบอย่างเงี้ยนะฮะเพราะมันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างนะครับผม นี่ธรรมชาติสวยมากเลยนะฮะ โอเคมีอะไรทักทายกันได้นะครับผมหรือว่าใครสนใจที่ทางแถวธาตุพนมแถวเรนูนครนะฮะอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะฮะ ซึ่งธาตุพนมก็ติดน้ำโขงนะครับผมแล้วก็สนใจที่ริมโขงระหว่างนครพนม ทางไปบึงกาฬนะครับก็แจ้งกันได้นะครับผมหรือว่าทางมุกดาหารนะครับ ซึ่งใครอยากรู้แนวโน้มอสังหาริมทรัพย์หรือว่าโซนไหนราคาประมาณไหนนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ โอเคสบายดีไปแล้วนะครับ ตั้มบึงโขงหลง นำเสนอแล้วก็ฝากทุกท่านทักทายคอมเมนต์กันกดแจ้งเตือนกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เลาะกันต่อหรืออยากจะให้ไปเลาะโซนไหนหรืออยากจะให้ทำคลิป ยังไงนะครับ นัดบ่าวเบียร์ไว้นะครับ บ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับช่อง YouTube เพิ่น บ่รู้สิถึงดาบ่ครับ <laughs> มาสวย เดี๋ยวชมสระบัวฝั่งนี้นะครับปึ๊บ ชุบ อู้